สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณ รอดแก้วครับ นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและระบบการผลิตครับ วันนี้จะมาอธิบายโจทย์ในข้อ 4.1 4.2 และ 4.3 ครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข้อ 4.1 นะครับ จากโจทย์นะครับจงหาผลตอบสนองรวมและเขียนกราฟของผลตอบสนองรวม เมื่อ สมการเคลื่อนที่ ของระบบเป็น x dot นะครับ บวก 5 เท่ากับ 5 บวก 3 cos 3t บวก 2 cos 10t บวก 6 sin 15t นะครับกำหนดให้เงื่อนไขเริ่มต้นเป็น 0 ก็ อย่างแรกนะครับ เราก็จะต้อง ใส่แทนค่าในสมการ ก้อนนี้นะครับ ก็ โดยที่ x dot ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวค่าคงที่ นะครับ พวก เช่น บวก 5x นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น บวกด้วย k ส่วน c x นะครับ 5 ก็คือ k ส่วน c นะครับ บวก เอ้ย เท่ากับ 5 ก็คือ k a 0ส่วนด้วย 2c บวกด้วย k ส่วน c a 1 cos 3t บวก k ส่วน c a 2 cos 10t บวกกับ k ส่วน c ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น b นะครับ เพราะมันเป็น sin 15t จากนั้นนะครับ เราจะทำการแยกผล ตอบสนองย่อยๆนะครับ ในสภาวะที่ คงตัวนะครับ โดยตัวแรกนะครับ เราจะแยกก้อนแรกก็คือ x dot บวกด้วย 5x เท่ากับ 5 นะครับ โดยที่ x p 1เท่ากับ c และ x dot p 1เท่ากับ 0 แล้วก็ทำการแทนค่าใน สมการที่ 1 นี้เลยนะครับ ก็จะได้ มีค่าออกมาเป็น 0 บวก 5c เท่ากับ 5 c ก็จะเท่ากับ 1 ดังนั้น xp 1เท่ากับ 1 ครับ ได้ตัวแรกแล้วนะครับ ต่อมา ทำการหา xp 2ในก้อน k ส่วน c a 1 cos 3t นะครับ ทำการหาผลตอบสนองเนื่องจากเทอมของ อันนี้นะครับ ก็จะได้เป็น จะ เอาสมการนี้มาใส่ก่อนนะครับ บวกด้วย 5x กับ 3 cos 3t ก็ p2 นะครับ ก็จะมี สมการเป็น x ใหญ่นะครับ cos 3t ลบ phi นะครับ ทำการหานะครับ ต้องหาตัว x ก็คือ amplitude นะครับ โดยที่ x j นะครับ เท่ากับ k a j ส่วนด้วย c นะครับ หาร square root k ส่วน c ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ บวกด้วยโอเมก้า j กำลังสอง จากนั้นก็แทนค่าเข้าไปนะครับ x เท่ากับ เป็น 3 นะครับ ก็คือ เป็น 3 เนื่องจากตรงนี้นะครับ มันใช้จาก 3 ตัวค่าคงที่นะครับ ก็จะเป็น kc ส่วนk ส่วน c a 1นะครับ ก็ 3 หาร ส่วนด้วย square root นะครับ 3เอ้ยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 5 นะครับ k ส่วน c ก็คือ 5 กำลังสอง บวกด้วย 3 กำลังสองโอเมก้าคือตัว ข้างหลังนี่นะครับโอเมก้า จะมีค่าเป็น 0.5145 นะครับ ต่อไปเราก็จะหา phi นะครับ จะมีสูตรเป็น phi เท่ากับ arctan โอเมก้าส่วนด้วย k ส่วน k ส่วน c ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ โอเมก้าก็คือ 3 ก็ c ก็คือ 5 คำนวณออกมาได้เป็น 0.5404 เรเดียนนะครับ ดังนั้น xp 2 จะมีค่าเป็น 0.5145 cos 3t ลบ 0.5404 นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะคำนวณหาผลตอบสนองนะครับ เนื่องจากเทอม2 cos 10 นะครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตแบ่งผลตอบสนองเนื่องจากเทอม2 cos 10t นะครับ ก็จะมีสมการเป็น x dot บวก 5x เท่ากับ2 cos 10t โดย xp 3ก็ใช้สมการเหมือนเดิมนะครับ x ใหญ่ amplitude cos 10t ลบ phi นะครับทำการหา amplitude ใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ kj ส่วน c kj k a 2ส่วน c ก็คือเป็นมีค่าเป็น 2 ส่วนด้วย square root 5กำลัง2บวก10กำลัง2 5ก็คือ k ส่วน c 10 ก็คือโอเมก้านะครับคำนวณออกมาได้เป็น 0.1789 นะครับ ต่อไปก็ทำการหาฟรีนะครับ เท่ากับ arctan นะครับ ได้เป็น 10 โอเมก้าคือ 10 ส่วนด้วย k นี่ก็คือ 5 เท่ากับ 1.1071 เรเดียนนะครับ ก็แทนค่าลงไปใน xp3 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.1789 1.249 cos 10t ลบ 1.1071 นะครับ ต่อไปหาตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ผลตอบสนอง เนื่องจากเทอม 6 sin 10t 15t นะครับ ก็ใส่สมการ x dot บวก 5x เท่ากับ 6 sin 15t นะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็น x p 4นะครับ จะใช้เป็น x amplitude นะครับ sin 15t ลบ phi ทำการหา amplitude นะครับ ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้ได้ 6 นะครับ ตัวหน้า sin ได้ 6 ส่วนด้วย square root 5กำลัง2บวก 15กำลัง2คำนวณออกมาได้เป็น 0.3795 นะครับ หา phi ต่อนะครับ arctan 15 ส่วนด้วย 5 คำนวณออกมาได้เป็น 1.249 เรเดียนนะครับ เมื่อหาครบก็ต้องแทนไปค่าไป x p 4นะครับ เท่ากับแทนค่าไปเลยนะครับ ตัว amplitude ก็ได้ 0.3795 sin 15t ลบกับ 1.249 นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการรวมผลตอบสนองทั้งหมดนะครับ โดยจะรวม x เท่ากับ x h บวกด้วย xp 1บวกด้วย xp 2บวกด้วย xp 3นะครับ แต่เราจะต้องทำการหา xh มาก่อนนะครับ โดยหา xh จาก x dot บวก5 x เท่ากับ0นะครับ จะได้เป็น s บวก5เท่ากับ0 s เท่ากับลบ5 ดังนั้น xh จะเท่ากับ e ce ลบ 5t นะครับ ก็ทำการ รวมนะครับ รวมผล ตรงนี้อีกตัวหนึงนะครับ ตอบสนองนะครับ ก็จะได้เป็น รวม จะได้เป็นx เท่ากับ xh ก็คือ ce กำลังลบ 5t บวกด้วย xp1 ก็คือ 1 นะครับ ก็ใส่ 1 บวก xp2 ของเราก็จะได้ ตัวนี้นะครับ คือ 0.5145 cos 3t ลบ 0.5404 บวก xp3 ก็คือ ตัวนี้นะครับ 0.17 0.1789 cos 10t ลบ 1.1071 ไปก็ตัวสุดท้ายก็คือ บวก xp4 ก็คือ ตัวนี้ครับ คือ 0.3795 sin 15t 1.249 นะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์จะกำหนดให้ เงื่อนไขเริ่มต้นเป็น0นะครับ ดังนั้นก็จะได้ เป็น t เท่ากับ 0 และ x 0 เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้เป็น0 เท่ากับ ตัวนี้ได้ c บวก 1 บวก 0.5144 3 cos วงเล็บลบ 0.5404 บวกด้วย 0.1789 cos วงเล็บลบ 1.1071 ต่อไปก็บวกด้วย 0.3795 ไซน์ลบ 1.249 นะครับ ก็จากที่กำหนดมาก็จะได้ค่า c นะครับ ค่า c จะมีค่าเป็นลบ 1.1612 นะครับ ก็จะแทนค่าเข้าไปใหม่นะครับ โดยเราจะรู้ค่า c แล้วนะครับ ก็จะได้สมการผลตอบสนองทั้งหมดเป็น x เท่ากับลบ 1.1612 นะครับ e กำลังลบ 5t เขียนเหมือนเดิมเลยครับ บวก 1 บวกด้วย 0.55145 cos 3t ลบ 0.5404 บวก 0.1789 cos 10t จุด1071 นะครับ แล้วก็บวก 0.3795 ไซน์ 15t ลบ 1.290 ขออภัยครับ 1.249 ก็จะได้ผลตอบสนองทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาแทนค่าใส่ในกราฟนะครับ ไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำกราฟนะครับ ผลตอบสนองในข้อ 4.1 ครับ อย่างแรกนะครับก็กำหนด t นะครับ t เท่ากับ 0 ผมจะเริ่มจากความละเอียด 0.01 นะครับ ถึง 10 ครับ ต่อไปแล้วก็ เอาค่าที่เราหามาได้นะครับ มาแทนใส่เลยนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งครับ ตัวแรกก็คือ ลบ 1.1612 นะครับ คูณ e คือ e accept นะครับ e ยกกำลัง ลบ 5 คูณด้วย t ครับ ต่อไปก็บวก 1 บวกด้วย 0.5145 คูณกับ cos วงเล็บนะครับ 3 คูณ t ลบด้วย 0.5404 ครับ และปิด ตัวต่อไปก็คือ บวก 0.1789 นะครับ คูณด้วย cos 10 คูณ t บวกลบด้วย 1.1071 นะครับ และปิด ต่อไป บวก 0.3795 นะครับ คูณด้วย sin วงเล็บ 15 คูณ t ลบกับ 1.249 นะครับ ต่อไปก็ plot นะครับ ก็ให้มี 2 ตัวก็คือมี t และ x นะครับ ต่อไปแกน x ก็คือ x label นะครับ x แกน x เรากำหนดให้เป็น t นะครับ มี หน่วยเป็น วินาทีนะครับ s ต่อไปเป็นแกน y label ให้เป็น x นะครับ ให้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ครับ จากนั้นก็ลองกดรันดูนะครับ เซฟไว้ใน document รอสักครู่ครับ นี่นะครับ เราก็จะได้กราฟใน ลักษณะนี้นะครับ ครับ ขอจบการอภิปรายข้อ 1 เพียงเท่านี้ ข้อ 4.1 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ